ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ สองร้อยหกสิบ ต่อมาไม่ว่าจะเป็นผู้พิทักษ์ของ Black Eye Platform หรือ Shadow Secret Guard พวกเขาก็ไม่สามารถเขย่าเบโลได้เลยไม่ต้องพูดถึงคนอื่น พวกเขาไม่สามารถฉีกเสื้อผ้าของเขาได้แม้แต่น้อย แน่นอนว่ามีผู้พิทักษ์ที่ต้องการถอดหน้ากากของเบโลออก แต่พวกเขาพบว่าหน้ากากนั้นดูเหมือนจะเกิดมาเพื่อเติบโตบนใบหน้าของเขา ในที่สุดผู้พิทักษ์ของ Black Eye Platform ก็ทนไม่ได้อีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงโบกดาบในมือและพุ่งเข้าหาเบโล แต่เขากลับตรงจากด้านหลังไปด้านหน้าของเขา ในขณะนี้ที่เขาผ่านบุคคลอื่น บุคคลอื่นดูเหมือนจะเป็นคนที่ไม่มีอยู่จริง หลังจากเห็นปาฏิหาริย์ของเบโล ผู้พิทักษ์คนอื่นๆของ Black Eye Platform และ Shadow Secret Guard ก็รีบวิ่งเข้าหากันเช่นกัน จากนั้นพวกเขาก็ได้ลองสัมผัสประสบการณ์ผ่านผู้คน พอแล้วคุณลูโอทรงพลังมาก ฉันได้เห็นแล้ว อีอิงเจิ้งโบกมือ และขอให้ผู้พิทักษ์ของ Black Eye Platform และ Shadow Secret Guard ออกจากห้องโถง ท่านลัวฉันสงสัยว่าทำไมท่านถึงมาหาฉันวันนี้ หลังจากที่ทหารยามทุกคนออกไปแล้ว หญิงเจิ้งก็มองเบโลด้วยสีหน้าเรียบเฉยอีกครั้ง ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยคุณรวมโลกเข้าด้วยกัน เบโลตอบอย่างตรงไปตรงมา ท่านลัวหญิงยโสมาก ท่านจะช่วยฉันรวมโลกเข้าด้วยกันได้อย่างไร ในที่สุดใบหน้าของหญิงเจิ้งก็แสดงสีหน้าเปลี่ยนไป เพียงเพราะความช่วยเหลือครั้งก่อนของฉัน คุณจึงสามารถทำลายสองประเทศของจ่าวและเว่ยได้สำเร็จ เบโลพูดอย่างแข็งกร้าว โอเค โอเค ถ้าอย่างนั้น ท่านลัวท่านอยากให้ฉันมอบตำแหน่งอะไรให้ท่าน นอกจากนายกรัฐมนตรีของราชวงศ์ฉินแล้ว ฉันจะให้คุณเลือกตำแหน่งทางการที่เหลือ หญิงเจิ้งพูดกับเบโลด้วยความใจกว้าง ทันทีที่หญิงเจิ้งพูดเช่นนี้ เหล่าข้าราชบริพารในห้องโถงก็อดไม่ได้ที่จะกระซิบในบรรดาคนเหล่านั้น ผู้ที่ได้รับคำสั่งจากนายหลัวต่างก็รู้จักความคิดของฉินหวังเจิ้ง ส่วนผู้ที่ไม่ได้รับความโปรดปรานจากเพอร์โลก็โกรธเคืองและสาปแช่ง ในใจเพอร์โลเห็นปฏิกิริยาของข้าราชบริพารเหล่านี้ในห้องโถง ดูเหมือนว่าทุกสิ่งที่เขาทำมาก่อนหน้านี้จะมีผลดีมาก ตอบราชาแห่งฉิน ฉันเป็นเพียงคนอิสระ ดังนั้นฉันจะไม่ขอตำแหน่งทางการใดๆจากคุณฉันแค่อยากเป็นคนอิสระเคียงข้างราชาแห่งฉิน เพอร์โลตอบโดยถือว่าความมั่งคั่งและชื่อเสียงเป็นเหมือนโคลนและทราย คนเกียจคร้านของจักรพรรดิช่างเป็นคนเกียจคร้านของราชวงศ์จริงๆ ฉันเห็นด้วยหญิงเจิ้งยอมรับคำขอของเพอร์โลด้วยความใจกว้าง แม้ว่าเพอร์โลจะไม่ได้รับตำแหน่งทางการใดๆจากหญิงเจิ้ง แต่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาข้าราชบริพารของต้าชินก็ไม่กล้าที่จะขัดใจคนเกียจคร้านของจักรพรรดิผู้นี้นายหลัวได้อย่างง่ายดาย ในความเป็นจริงเหวยมีคำขอเล็กน้อยสองข้อสำหรับหญิงเจิ้ง นั่นคือเขาจะไม่เรียกเขาว่าราชา แต่จะเป็นราชาแห่งฉิน นอกจากนี้ทุกคืนเป็นเวลาส่วนตัวของเขา จึงจะไม่ให้ความช่วยเหลือฝ่ายอื่นใดในช่วงนี้ ราชาฉินวันนี้มันดึกแล้วข้าไปก่อนนะ เมื่อถึงเวลาเย็นของวันหลังจากที่เบโลทิ้งประโยคนี้ไว้ต่อหน้าหญิงเจิ้ง เขาก็หายวับไปจากอีกฝ่ายราวกับลมกระโชก คุณลัวพรุ่งนี้เราจะเจอกันหญิงเจิ้งโค้งคำนับเบโลที่ตำแหน่งที่เขาเพิ่งยืน หลังจากทิ้งหญิงเจิ้งแล้วเบโลก็ teleport ไปอยู่ด้านหลังไคชาโดยตรง เมื่อเขาเดินเข้าไปหาเธออย่างเงียบๆ เธอก็ให้ความร่วมมือกับความประหลาดใจของเขาด้วย ภรรยาที่รัก ฉันกลับมาแล้ว ในตอนนี้เบโลได้ถอดเสื้อกั๊กของนายลัวออก และเขาก็เห็นเขาโอบเอวบางๆของไคชาจากด้านหลัง คุณยังรู้ว่าฉันเป็นภรรยาของคุณที่บ้าน มือของไคชาหมุนไปรอบๆ และไขว้คอของเบโล ไม่ว่าโลกภายนอกจะสวยงามแค่ไหน มันก็ไม่สวยงามเท่าภรรยาของฉัน มือของเบโลเคลื่อนจากเอวบางๆของไคชาไปยังที่เหนือเอวบางๆของเธอ ลินลื่นคนรับใช้เตรียมน้ำอาบไว้แล้ว ก่อนที่คุณจะกลับมา คุณสามารถพาฉันไปห้องน้ำได้แล้ว ไคชาหลับตาและพิงหลังลงบนหน้าอกของเบโล ครับภรรยาที่รักเบนโลอุ้มเคชาขึ้นมาเหมือนเจ้าหญิง และก่อนเข้าห้องน้ำเขาอุ้มเธอไว้ในอ้อมแขน และอวดโฉมอย่างงดงาม ต่อหน้าคนรับใช้ทุกคนในคฤหาสน์ แม่ผมอิจฉาความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายกับผู้หญิง เมื่อเป่ยไคและคนอื่นๆเข้าไปในห้องน้ำเจียงหยานหนุ่มก็พูดกับจิงเว่ยที่อยู่ข้างๆเขา หยานเอ๋อพูดตามตรงแม่ก็อิจฉาเหมือนกัน เมื่อจิงเว่ยพูดแบบนี้ เธออดไม่ได้ที่จะคิดถึงเศษเสี้ยวของชีวิตเธอกับเว่ยอู่จี้ แม่ใครเป็นพ่อของฉัน เจียงหยานเปลี่ยนหัวข้อสนทนาอย่างกระทันหัน และถามจิงเว่ย หยานเอ๋อคุณไม่มีพ่อ ทุกครั้งที่ต้องเผชิญกับคำถามนี้จากลูกสาว จิงเว่ยก็จะตอบแบบนี้ แม่ฉันโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว และไม่ใช่เด็กน้อยคนเดิมอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่แย่ที่สุดคือพ่อของฉันจากไปแล้ว แต่ทำไมคุณถึงโกหกฉันว่าฉันไม่มีพ่อ เจียงหยานถามกลับเหมือนเด็กๆ ฉันเมื่อได้ยินคำถามของลูกสาวจิงเว่ยไม่รู้จะตอบอย่างไร ชั่วขณะหนึ่ง แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเธอไม่สามารถบอกความจริงกับเจียงหยานได้ เมื่อจิงเว่ยเผชิญคำถามของเจียงหยาน เธอก็จำได้ทันทีว่าไคชาพูดอะไรกับเธอ ถ้าคุณยืนกรานที่จะให้กำเนิดเด็กคนนี้ อนาคตของเด็กคนนี้จะต้องเป็นโศกนาฏกรรม แม่ตอบฉันเร็วเข้าพ่อของฉันจากไปแล้วหรือเปล่า แล้วเขาหายไปได้ยังไง เมื่อเห็นว่าแม่ของเขาไม่ได้ตอบมาเป็นเวลานานแล้ว เจียงหยานจึงถามต่อไป หยานเอ๋อคุณเป็นเด็กที่ไม่มีพ่อหรือแม่ เจ้าเป็นเด็กที่ข้าเก็บมาจากภูเขา และป่าไม้ จิงเว่ย ซึ่งรู้สึกหงุดหงิดกับคำถามของลูกสาว เริ่มคิดเรื่องเท็จต่อหน้าเจียงหยาน ใช่จิงเว่ยแต่งเรื่องฉากคลอดเจียงหยานขึ้นมาเป็นพล็อตที่เธออุ้มเขาขึ้นมาจากด้านหลังต้นไม้ใหญ่ และเพื่อให้คำโกหกนี้ดูสมจริงยิ่งขึ้น จิงเว่ยยังเล่าให้เจียงหยานฟังเกี่ยวกับฉากอื่นๆ นอกเหนือจากฉากคลอดของเธอ และฉากคลอดของเจียงเฉิน รวมถึงฉากของพืช และต้นไม้ทุกต้นในป่าด้วย ไม่แม่คุณโกหก ฉันฉันไม่ใช่เด็กที่ไม่มีพ่อหรือแม่ ว้าวว้าวเจียงหยานร้องไห้ออกมาในขณะที่พูด เพื่อขจัดความคิดของลูกสาวที่จะถามเขาเกี่ยวกับเว่ยอู่จี้ ต่อไป จิงเว่ยทำได้เพียงทนกับความเจ็บปวด และมองดูเจียงหยานร้องไห้ต่อหน้าเขา